สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลักเลยนะครับมีแต่คลิปช่วง Talk แต่ว่าในเร็วๆนี้จะมีคลิปหลักออกมาให้กับทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับฝากติดตามกันเอาไว้เลย และที่สำคัญตอนนี้ช่องของเราเดินทางมาถึง 50,000 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็คำติชมจากทุกคนมากๆเราจะเดินหน้ากันต่อไปที่ 60,000 Subscriber กัน แอบบอกนิดนึงครับว่าเราจะมีเกมสนุกๆมาให้ลุ้นรับรางวัลฉลอง 50,000 Subscriber กันด้วยจะเป็นอะไรฝากติดตามผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของทางช่องเราได้เลยครับ หากใครที่ยังไม่ได้ไปกดถูกใจฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางและเพื่อติดตามข่าวสารและการร่วมสนุกจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่วงทอล์กในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นต่างๆหลังเกมการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 3 ในประเทศอาร์เจนตินากัน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแข่งขันในรุ่นใหญ่อย่าง MotoGP แน่นอนว่าต้องยกช่วงแรกให้กับความสำเร็จของเจ้าก้องคิงคองสมเกียรติจันทรานักบิดหนุ่มชาวไทยของเรากันก่อนเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในสนามที่แล้วนะครับหลังจากที่ก้องคว้าชัยชนะครั้งแรกให้กับตัวเองได้สำเร็จ คลิปนั้นผมได้บอกเอาไว้ว่านี่มันแค่จุดเริ่มต้นของก้องเพียงเท่านั้นนะครับความสำเร็จข้างหน้ายังรอให้เขาคว้ามันมาอยู่อีกมากมายนะฮะ และก้องก็ทำมันได้จริงๆนะครับแม้จะไม่ใช่ชัยชนะแต่ก็การคว้าโพเดียมอันดับที่2และเป็นโพเดียมติดต่อกัน2สนามเนี่ยมันบ่งบอกถึงฝีมือที่ยอดเยี่ยมของก้องนะครับเมื่อเขาได้ลงไปขับด้วยความมั่นใจอย่างที่เด็กไทยทำได้ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตอนชมเกมการแข่งขันอยู่เนี่ยรู้สึกประทับใจสุดๆเลยนะครับกับความสำเร็จของก้องในวันนี้ ทำให้ในตอนนี้นะครับก้องมีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่3นำหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างไอโอกุระที่อยู่ในอันดับที่4บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพนะครับ นอกจากนั้นผลงานของ2นักขับจากเอเชียยังพาทีมแข่งอินิมิสึฮอนด้าทีมเอเชียขึ้นเป็นผู้นำในตารางคะแนนประเภททีมได้อีกด้วย ไม่แน่นะครับว่าปีนี้ก้องของเราอาจมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกได้อยู่เหมือนกันหากยังรักษาฟอร์มการขับแบบนี้ได้ในสนามที่เหลือนะครับ ซึ่งก็แอบมั่นใจลึกๆนะครับว่าก้องจะทำได้อย่างแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าก้องคิงคองสมเกียรติจันทรากันต่อไปนะครับ และก็ต้องส่งกำลังใจให้กับเด็กไทยอีกหนึ่งคนด้วยนะครับในรุ่น Moto2 อย่างเขมินคูโบะด้วยนะครับอีกหนึ่งนักบิดดาวรุ่งที่จะพัฒนาขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้อย่างก้องในอนาคตอย่างแน่นอน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเด็กไทยทั้งสองคนต่อไปนะครับ กลับมาที่การแข่งขันในรุ่นใหญ่อย่าง MotoGP กัน โดยแชมป์สนามคนล่าสุดในปี 2019 อย่างมาร์ค มาร์เกซก็ยังคงอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขานะครับทำให้ยังไม่สามารถกลับมาลงแข่งขันในสนามนี้ได้ แฟนๆ 93 ก็คงต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเด็กระเบิดนะครับให้เขากลับคืนสู่สนามได้ในเร็ววันนะครับ เรามาเริ่มจากการ qualify เพื่อหาอันดับสตาร์ทในวันเสาร์กันก่อนเลยนะครับ โดยสนามนี้นะครับผู้คว้าตำแหน่ง pole position ไปได้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคืออเล็กซิส เอสปาการโรนักขับมากประสบการณ์อีกหนึ่งคนนะครับที่ยังลงแข่งอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งการคว้า pole ของเขาในครั้งนี้นะครับคือครั้งแรกของทีมแข่งอย่าง Aprilia Racing เลย แถมนักขับอีกคนนะครับอย่างมาริก เวียเลสก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกัน จนสามารถออกสตาร์ทได้ในแถว 2 ได้สำเร็จ ส่วนแชมป์โลกของเราอย่างเจ้าแฟบฟาบิโอ คาตาลาโลนะครับก็ยังไม่สามารถกดเวลาขึ้นมาออกสตาร์ทหัวแถวได้ในสนามนี้ ทำอันดับได้ดีที่สุดที่อันดับที่ 6 นะครับ ส่วนแถวหน้าที่เหลือนะครับเป็นของนักขับดูคติอย่างฮอเคมาตินของทีมพลาแม็ก และลูก้ามารินีของทีมมูนี่ VR46 Racing Team นะครับ เมื่อได้ผู้คว้าตำแหน่ง pole position ไปนะครับก็เข้าสู่เกมการแข่งขันในช่วงดึกของวันอาทิตย์นะครับ โดยเมื่อเริ่มเกมมาครับผมรถแข่งของดูคตินะครับที่ขับโดยฮอเคมาตินเนี่ยพุ่งออกมาได้ดีมากๆ พร้อมๆกับพอเอสปาการโรจากทีมเลปโซฮอนด้านะครับที่พุ่งมาจากแถว 2 ในขณะที่ผู้คว้า pole อย่างอเล็กซิสเอสปาการโรออกตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อผ่านโค้งแรกไปแล้วก็เริ่มจัดแถวกันได้ โดยผู้นำกลุ่มเป็นฮอเคมาตินนะครับที่ฉีกหนีแล้วก็ทิ้งห่างอเล็กซิสที่ตามมาในอันดับ 2 ออกไปไกลพอสมควรนะครับ ถัดลงมาเป็นลูก้ามารินีนะครับที่ขับอยู่ในอันดับที่ 3 ก่อนจะโดนพอเอสปาการโรสวนขึ้นไปในรอบถัดมานะครับ ส่วนอีกทีมที่ทำผลงานขึ้นมาได้ดีก็คือทีมแข่งค่ายฟ้าอย่างซูซูกิที่มี 2 นักขับนะครับอเล็กลินและก็โจอันเมียที่สามารถเกาะกลุ่มหัวแถวมาติดๆเลย จากนั้นเมื่อเกมการแข่งขันนะครับเหลือรอบน้อยลงไปเรื่อยๆนักแข่งก็เร่งกันทำอันดับขึ้นมาแต่คู่ที่ต่อสู้ชิงไหวชิงพริบกันอย่างเมามันเลยก็คือผู้นำ2อันดับแรกนะครับอย่างฮอเกมาตินและก็อเล็กซิสเอสปาการโร โดยรอบท้ายๆเนี่ยอเล็กซิสพยายามจะแซงมาตินอยู่หลายครั้งนะครับแต่ทว่ามาตินก็ยังแข็งครับแล้วก็รักษาตำแหน่งผู้นำเอาไว้ได้อยู่หลายรอบก่อนจะโดนอเล็กซิสแซงจนได้นะครับเมื่อการแข่งขันเข้าสู่4รอบสุดท้าย และการแซงครั้งนั้นก็ทำให้อเล็กซิสคว้าชัยชนะในสนามนี้ไปได้อย่างสวยสดงดงามเลยนะครับ เป็นการสร้างสถิติชัยชนะครั้งแรกของเขาเลยตั้งแต่ที่เขาลงแข่งใน MotoGP มา และ race นี้เป็น race ที่ 200 ของเขาด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศหลังจบเกมการแข่งขันนะครับตัวของอเล็กซิส เอสปาการโรเองก็ดีใจมากๆนะครับจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยแล้วก็มีการโทรหาครอบครัวนะครับผมก็ดูเป็นภาพที่อบอุ่นไม่น้อยเลย มันคงจะเหมือนการปลดปล่อยหรือการทลายกำแพงที่กั้นความสำเร็จของเขาเอาไว้นะครับตลอดช่วงชีวิตของการเป็นนักแข่งของเขาซึ่งยาวนานมากๆและวันนี้เขาก็ทำมันได้สำเร็จจริงๆ แถมยังเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบเอามากๆนะครับทั้งการคว้าโพลมาได้แถมยังทำ fastest lap ได้ในการแข่งขันและปิดท้ายด้วยการคว้าชัยชนะในการแข่งขันต้องบอกเลยว่าอเล็กซิส เอสปาการโรสนามนี้นะครับสุดยอดมากๆเลย ส่วนอันดับที่2นะครับก็เป็นของฮอเกมาตินที่สามารถออกสตาร์ทในอันดับที่ดีได้และก็สามารถจบการแข่งขันได้ในโพเดียมอันดับที่2ส่วนอันดับที่3นะครับเป็นของนักบิดจากซูซูกิอย่างอเล็กลินที่ได้กลับมายืนโพเดียมอีกครั้งนะครับหลังจากห่างหายไปนาน ซึ่งนักแข่งที่ยืนบนโพเดียมในรุ่น MotoGP ทั้ง3คนนะครับล้วนมาจากชาติเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นคือสเปนดินแดนแห่งวีรบุรุษนักบิดจริงๆนะครับสำหรับประเทศนี้ ทำให้มองกลับไปที่นักแข่งไทยของเรานะครับอย่างก้องแล้วก็เขมินนะครับที่สามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาต่อกรกับนักแข่งจากประเทศที่มีแต่แชมป์โลกนะครับอย่างสเปนและก็อิตาลีได้จนถึงขั้นแซงหน้าคว้าชัยชนะ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเรา โดยตารางคะแนนหลังจบสนามที่3นะครับในรุ่น MotoGP อเล็กซิส เอสปากาโลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีหลังจากจบเกมการแข่งขันสนามนี้นะฮะ ตามมาด้วยแบดบินเดอร์แล้วก็อีเนียบาสเตียนินีอเล็กลินและแชมป์โลกอย่างเจ้าแฟบฟาบิโอคาตาลาโลนะครับสำหรับ5อันดับแรกหลังผ่านไป3สนาม โดยสนามถัดไปนะครับจะไปแข่งกันที่โคตาในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องมาคอยดูกันครับว่าแชมป์ผู้ไร้เทียมทานในสนามนี้อย่างมาร์ค มาร์เกวส จะสามารถกลับมาป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะครับ หรือว่าใครจะคว้าแชมป์ในสนามนี้ไปครองก็ต้องมาคอยลุ้นกันในสัปดาห์นี้นะฮะ สุดท้ายครับผมหากข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือว่าผิดพลาดนะครับทุกคนช่วยมาเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับหรือหากมีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจนะครับก็บอกเล่าผ่านทางช่องทางคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับช่วง Talk ของเราในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ever win in MotoGP. It's pure delirium.